งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ จ้ะ
อันนี้ก็เป็นคลิปไวรัลดัง ๆ นะครับผม เป็นคลิปไวรัลที่เขาดังดังๆนะครับผมที่เขาเล่นกันนะครับผม ลองฟังดูอีกทีทั้งครั้งหนึ่งนะครับผม
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ จ้ะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมเองก็มาทำงานใหญ่ๆนะครับผม งานระดับจักรวาลนะครับผม ก็ยุคนี้มันต้องล้างตู้ปลาใหม่นะครับผม ล้างบ่อปลาใหม่นะครับผม ล้างคลองใหม่เลยนะครับผม เปรียบเสมือนเราโลกเป็นเหมือนตู้ปลานะครับผม ก็สิ่งไม่ดีมันเยอะนะครับผม ก็ต้องมีการโปรด ปราบ ปกป้องและปลูกใหม่นะครับผม สร้างโลกยุคใหม่ของเรากันนะครับผม ก็จะมีเทพเจ้า เทพเทวดา เทพพรหมมนุษย์ต่างดาว ทุกๆมิตินะครับผมที่จะมาดาวโลกเพื่อมาจัดการงานระดับจักรวาลนี้โดยเฉพาะนะครับผม อันนี้คือเป็นสงครามระหว่างความชั่วกับความดีที่จะต่อสู้กันนะครับผม แล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับผม เหนือกว่ามนุษย์ แล้วก็ มีวิวัฒนาการมากกว่ามนุษย์ มีเทคโนโลยีมากกว่ามนุษย์นะครับผม ที่จะมาขจัดขยะของโลกนะครับผมในยุคนี้นะครับผม เพราะว่าอธรรมนี่มันเกินตัวไปแล้วนะครับผม ก็เราเองก็ต้องปั้นมั่นในคุณงามความดีและความเพียรพยายามของเรานะ แล้วก็เราต้องเข้มแข็งขึ้นนะครับผม ยุคนี้ต้องเข้มแข็งขึ้นนะครับผม กล้ามากขึ้นนะครับผม แล้วก็มีพลังมากขึ้นนะครับ อันนี้เราถึงจะอยู่ในยุคนี้ได้นะครับผม เพราะว่าเขาจะ reset โลกจัดระเบียบโลกใหม่ เราต่างหากที่เราต้องเข้มแข็ง คัดแต่สายพันธุ์ที่แข็งแรง ฉลาดแข็งแกร่งฉลาด หาเงินคล่องตัวนะครับผมอันนี้คือสายพันธุ์ที่ ในโลกยุคใหม่โลกอนาคต1ปี2ปีถึง5ปีถึง10ปีนี้นะผม ก็จะเหลือลงเหลือแต่คัดสายพันธุ์ที่ฉลาดแข็งแกร่ง แล้วก็หาเงินคล่องตัวนะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นการคัดสายพันธุ์ในการร่อนตะแกรงแล้วนะครับผม